สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 12 เมษายน 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับหากเขาปิดแท่งเขียวนะครับเขาจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น แต่ผลปรากฏว่านะครับ ในการขึ้นในระยะใกล้ของเขาเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ แล้ว confirm ว่าอยากจะลงนะครับ ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งแดงไปนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีเยอะเลยทีเดียวนะครับนะฮะเหลือเปอร์เซ็นต์การลงนั้นเยอะมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องสังเกตดีๆนะครับ ว่าตรงนี้นะครับเขาทำซูเปอร์ทิ้งไว้ นะฮะก็มีโอกาสที่จะทำ higher high แต่นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวก่อนนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่านะครับเขากำลังอยู่ในกรอบของการเบรกพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาลงชุดนี้นะครับชุดนี้อยู่บริเวณนี้เนาะนะฮะฝั่งขาลงนะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวอาจจะลดลงบ้างเราเรียกว่า demand effective expansion เป็นเรื่องปกตินะครับนะฮะตอนนี้นะฮะ ส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการพักตัวของฝั่งขาลงนะฮะแต่ในระยะใกล้นะครับอยู่บริเวณนี้และมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุด นะฮะในเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะครับตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับกำลังเดินทางมาแล้ว 1 แท่ง 1 แท่งนะครับเมื่อวันศุกร์นะครับเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะครับ มีโอกาสจะพักตัวหากพักตัวแรงจะเป็นการแค่จบรอบสัญญาณเฉยๆนะครับผลปรากฏว่าก็ตามที่คาดการไว้นะครับเป็นการเบรกย่อแล้วก็จบรอบสัญญาณขาขึ้นชุดนี้ไปนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับแต่กำลังจะ confirm ว่าอยากจะลงนะครับตามรอบสัญญาณตามระบบเลยทีเดียวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะสังเกตดูว่าเขากลับตัวในโซนสูญญากาศนะครับดังนั้นนะครับจะต้องรอให้เขา confirm อีกสักหน่อยก่อนนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่านะครับขาขึ้นอยู่บริเวณนี้นะครับก็เดินทางมาแล้วนะครับประมาณ 30 กว่าแท่งก็เกือบเกือบ 7-8 พันจุดนะครับอาจมีการพักตัวเป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนตลาดนะครับตอนนี้นะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่4ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงในระยะใกล้มีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีก1ชุดนะฮะใครเรียนไปแล้วจำได้นะครับตอนนี้กำลังเกิดรอบสัญญาณหรือว่ากำลังมีออเดอร์กันอยู่แล้วโดยมีความเสี่ยงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับมีออเดอร์ทุกไม้เลยเนาะนะครับแบบนี้นะครับทีนี้เรา มาดูใน time frame ที่1ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว19แท่งก็ประมาณพันกว่าจุดพันนิดๆนะฮะเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับกำลังจะ confirm ว่าอยากจะขึ้นได้อีก1จุดนะผลปรากฏว่าขึ้นไป test ได้นิดเดียวนะครับหลังจากนั้นย่อตัวกลับลงมาแล้วโดน action market ไปนิดหนึ่งนะตรงนี้นะ action market นะครับตอนวันศุกร์นะฮะก็เดินทางตามรอบสัญญาณที่ถูกต้องนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีก1ชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีไม่เยอะแล้วนะครับจะมีไม่เยอะแล้วอาจจะมีการพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนก็ตามไม้ที่1ของเราตามการเคลื่อนที่ที่เป็น pattern นะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงแล้วนะครับอยู่ในระดับที่รุนแรงแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดนะครับ oversold ในระดับหนึ่งในทีเดียวนะครับส่วนแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงในระยะใกล้มีโอกาสจะลงได้อีก1ชุดนะฮะแต่การลงครั้งนี้นะครับเปอร์เซ็นต์การลงจะไม่เยอะแล้วนะครับแบบนี้นะครับ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะจำได้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เรามีออเดอร์กันแล้วนะครับ1 2ตอนนี้3นะครับนะตอนนี้เป็นไม้ที่3นะครับกำลังจะ confirm ใน ชั่วโมงนี้นะครับแล้วก็มีไม้ที่3อีก1ไม้2ไม้นะครับอันนี้ก็มีการปิด position ไปแล้วนะฮะใครจะเข้าไม้2ก็น่าจะมีความเสี่ยงในระดับหนึ่งนะครับต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงแบบนี้นะครับนะฮะสำหรับ Action Market ในอาทิตย์นี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่านะครับปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับวันนี้ก็มีปัจจัยของหมวดที่1นะฮะที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะครับมีการคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะ ทำให้นะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นเมื่อ เมื่อการคาดการณ์นะครับว่ามีดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นก็จะส่งผลนะครับไปเป็นสมการปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับแล้ว ก็จะเป็นการคาดการณ์ได้ว่ามีโอกาสที่จะเดินทางไปทางไหนได้บ้างเพราะตอนนี้กำลังลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟมาตรงนี้แล้วนะครับเป็นการเคลื่อนที่ตาม pattern ที่ถูกต้องนะฮะตอนนี้นะฮะกำลังอยู่ในโซนที่เรียกว่า supply zone ดังนั้นจะต้องนะฮะ มีโอกาสที่จะย่อตัวลงแบบ นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับวันนี้วันจันทร์จะต้องดูลักษณะพิเศษนิดนึงนะครับ <coughs> ดูนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง time frame นะครับใครเรียนไปแล้วนะครับในกรอบ day แล้วมาดูใน time frame ที่เล็กลงนะครับเราก็จะเห็นได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟส่วนใหญ่นะครับเป็นไปตามกลไกการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องนะครับดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากราฟไม่ยากยังไม่ง่ายนะฮะกราฟแบบนี้ไม่ยากนะครับก็จะสามารถมองเห็นออเดอร์กันได้แบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับแล้วอย่าลืมดูความเสี่ยงในการตัดสินใจเข้าออเดอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ